สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ Channel balljantakong นะครับผม แล้วคลิปนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตผลการแข่งขัน Dota ทู ของคู่ที่น่าสนใจกันนะครับผมก็ช่วงนี้นะฮะเราก็ยังจะเน้นหลักๆนะครับผมไปในการแข่งขัน ดี พี ซี Final นั่นเองนะครับผมเริ่มจากโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมของเมื่อวานนะครับผมเป็นทีม Boom Esport นะครับสามารถเอาชนะทีม เอส เอ็ม จี ไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมนะครับผมก็เลยทำให้ทีม Boom Esport เนี่ยได้เข้าไปชิงกับทีม ที วัน นะครับและสุดท้ายเนี่ยมันเรียกว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับผมก็เป็นข่าวนะครับผม mid lane ของทีม ที วัน เนี่ยไม่สามารถ connect เข้ามาสู่ในเกมได้นะครับผมในเกมที่น่าจะในเกมที่สามแล้วก็เกมที่สี่นะครับผม ก็เลยทำให้ Boom Esport เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับผมด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง Boom นะครับผมก็กลายเป็นแชมป์นะครับผม ดี พี ซี Regional Final ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปนะครับผม แล้วคะแนนนะครับผมอันดับสองก็คือ ที วัน นะครับผมจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ดี พี ซี Point นะครับส่วนอันดับหนึ่งก็คือ Boom Esport นะครับผมได้ไป สองร้อยห้าสิบ Point นะครับผมเงินรางวัลก็ สองหมื่นห้าพัน กับ ห้าหมื่น เลยนะครับผมแล้ว โซนยุโรปนะครับผมก็เป็นทีมสุดที่รักเรานะครับผมนะอย่าง โอ จี Esport นะครับผมเจอกับ Gladiator นะครับก็ต้านทาน Gladiator ไม่ไหวนะครับก็เลยแพ้ไปทั้งสองเกมนะครับผมแพ้แบบเกมไวทั้งสองเกมนะครับผมประมาณยี่สิบกว่านาทีทั้งสองเกมเลยนะฮะไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะก็สู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้นะครับผมได้เข้าชิงนะครับผมสำหรับทีม Gladiator นะครับแล้ว Gladiator นะครับก็ทำสิ่งที่ไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะครับก็ได้ทำการ อ่าเรียกว่าล้างตานะครับผมสำหรับล้างตาทีม Liquid นะครับที่ตบเข้ามาลงอยู่ลงมาในสายล่างนะครับผมก็ได้รับ buff สายล่างเหมือนทีม Boom Esport นั่นเองนะครับผมตบ ทีม Liquid ไปได้ สามต่อหนึ่ง เกมเลยนะครับผมก็สรุปผลนะครับผมโซน Western Europe นะครับอันดับหนึ่งก็เป็นทีม Gladiator อันดับสองก็เป็นทีม Liquid นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งโซนนะครับผมก็เป็นโซนอเมริกาใต้นะครับผมก็คู่เมื่อวานนะครับผมก็จะมี Thunder Awaken นะครับผมแพ้ให้กับทีม Infamous ไป ศูนย์ต่อสอง เกมนะครับผมก็เลยส่งผลให้นะครับผมทีม Infamous นะฮะเข้าไปเจอกับ Beast Coast ที่รออยู่ในรอบชิงนะครับผมแต่โซน South America นะครับผมไม่มี buff สายล่างเหมือนโซน C แล้วก็โซน Western Europe นะครับผมก็เลยทำให้ Beast Coast ที่รออยู่ในรอบชิงอยู่แล้วนะครับผม ตบไปด้วยสกอร์สบายๆนะครับผม สามต่อศูนย์ เกมนะครับผมแบบ clean sheet กันเลยทีเดียวเชียวก็เลยทำให้นะครับผม Beast Coast จบอันดับที่หนึ่งแล้วก็ Infamous จบอันดับที่สองไปนะครับผมโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมสำหรับการรายงานนะครับผมผลการแข่งขัน Dota ทู ของคู่ที่น่าสนใจนะครับผมวันนี้เป็นในรายการ ดี พี ซี Regional Final หรือว่า ดี พี ซี Final นั่นเองนะครับผมถ้าเรียกสั้นๆก็ขอแสดงความยินดีนะครับผมกับ แชมป์ DPC Final นะครับผมทั้งสามโซนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Gladiator Boom Esport หรือว่าจะเป็น Beat Code นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel balljantakong ไว้ด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ